ณฐพร เตมีรักษ์เสิร์ฟความหวานที่เชียงราย คงหวานกันต่อเนื่องสำหรับคู่ของแต้วณฐพร เตมีรักษ์กับไฮโซณัย ประไนพรประภา ที่ล่าสุดควงกันไปเที่ยวแอวเหนือขึ้นเชียงราย พร้อมกับการแคมปิ้งสุดหรูกับผองเพื่อน งานนี้สวีทกันเป็นคู่ๆเช่นเดียว กับสาวแยมมัทธิรา พบกับหนุ่มนอกวงการเพื่อนก๊วนเดียวกับไฮโซณัยก็ไปร่วมทริปนี้ด้วยทริปไปเติมความหวานกันอีกแล้วสำหรับคู่ของนางเอกสาวแต้วณฐพรกับหวานใจไฮโซณัยล่าสุดที่พากันไปสัมผัสอากาศหนาวๆที่จังหวัดเชียงรายและภาพสวยๆที่แต้วถ่ายรูปกับวิวธรรมชาติที่เป็นวิวภูเขาที่นั่น เรียกว่าแค่ดูภาพก็ยังสดชื่นไปด้วยเลย แต่งานนี้ไม่รู้ว่าจะโฟกัสอะไรดี เพราะสวยทั้งคนกับวิว แต้วในชุดสีแดงใส่กางเกงขาสั้นนั่งโพสท่าดูขาสวยมาก ช็อตนี้เลยแอบแย่งซีนวิวสวยๆไปทันที สาวแต้วของเราจะแซ่บมากแค่ไหนไปรับชมภาพพร้อมๆกันเลยค่ะ